Audio Jungle.
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะแนะนำวิธีการเขียน Comment บน Presentation ที่เราแชร์ภาพขึ้นมาจากอุปกรณ์อื่นบน Samsung Flip นะครับ วิธีแรกภาพนี้เราแชร์มาจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแบบไร้สาย เราจะเขียน Comment ลงไปบนนี้นะครับ สังเกตว่าเราจะยังเขียนไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันจะเป็น touchscreen ถ้าเราจะเขียนให้เรามาเลือกที่ฟังก์ชันโน้ตของ Samsung Flip คลิกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีคล้ายๆ layer ใสๆครอบขึ้นมา เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะ Comment ลงบน Presentation ที่เราแชร์ขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์หรือจากมือถือได้แล้วนะครับ Comment เสร็จแล้วนะครับ จะยกเลิก Comment ตรงนี้ ให้เราคลิกที่เดิม Samsung Flip ก็จะถามว่าข้อมูลที่เรา Comment เราจะเซฟเก็บไว้ไหมนะครับ ถ้าเราเลือกเซฟก็จะได้เป็นภาพ capture มาอีกหนึ่งภาพ อันนี้คือวิธีแรกที่จะ Comment ลงบน Presentation ที่เราแชร์ขึ้นมานะครับ วิธีที่ 2 คือ ตัวหน้าต่างที่เราแชร์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะ Comment โดยที่ไม่ใช้ฟังก์ชันโน้ตก็จะมีฟังก์ชัน Capture ตรงนี้เป็นรูปกล้องถ่ายภาพนะครับ คลิกครั้งหนึ่งเขาก็จะ capture ภาพมาให้เราหน้าจอที่เราแชร์อยู่ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะ Comment เพิ่มเติมลงไปได้ โอเคครับ